พี่มีน อ่ะเสร็จหรือยังคะ สวัสดีค่ะ
เรากำลังจะเก็บของกลับกันแล้ว
ทำไมเราจะกลับกันคะ
ว่าตอนแรกอ่ะมันจะเล่นกันอยู่แต่ว่าคุณขวัญไม่กล้าลงจะไปที่อื่นก่อน
แพงขวัญไม่กล้าลงนั่นเองป่ะ
กลัวปลา
กลัวปลา
ปลามันเยอะไงกลัว
ปลาเยอะ
แต่ปกติน้องชอบว่ายน้ำมากเลยนะ
น้องกลัว น้องกลัวปลาตอด
คือปลามันเยอะแหละถ้าปลาน้อยแพงก็คงชอบอยู่
น้องอาจจะกลัวปลาขย้ำ นี่วันนี้ก็คือวันอาทิตย์ที่ 24 เดี๋ยวเราก็จะลงไป เราจะไปไหนกันต่อคะ
24 อะไรแม่
28 แม่พูดผิด เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อคะ
เราว่าจะไป
ไปไหนกันดี
หาดไหนสักแห่งนี่แหละ
หาดไหนสักแห่งก็คอยติดตามกันต่อไปเนาะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวแล้ววันนี้ มาเที่ยวที่นี่พี่มินนี่ชอบอะไรมากที่สุดเลย
ปลา
ปลา ปลามันตอดไหมคะ
ไม่ค่อย
ฮะปลาไม่ตอดอู้ตายปลาไม่ตอดเลยเหรอคะ
เอาจริงๆเนื่องจากคือมันแบบว่ามันเหมือนจะไม่ชินกับคนว่าตรงนี้มันเหมือนธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติลูก
ส่วนถ้าต่อก็คงจะเป็นตัวเล็ก
แล้วที่ปลาที่มันตัวใหญ่ๆเจริญเติบโตเนี่ย มันกินอะไรเป็นหนังคนเป็นอาหารเหรอลูก
เอาจริงๆนะกินใบไม้
ตอดจนโตเหรอลูกหรือยังไง
นี่เราเจอรถกบกันละ หนูนั่งหลังนะ
เอาเรา
ไม่ไปไปไหนหรอก
ไม่ต้องทานข้าวไปเลยค่ะ
เอาลืม
เราถึงรถเราจอดอยู่ตรงนี้
หนูลืมอ่ะ
อ๋อ ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
เอาถึงแล้วเหรอเร็วจัง
เพราะว่าทางขาลงอ่ะมันจะ ง่ายกว่าขาขึ้นนะลูกนะ โอ้ยเย็นจังเลยโอ้ my god เหมือนกินฮอน
ค่ะ
ฮะ อ๋อใช่ใช่ใช่ <laughs> ระวังศีรษะนะครับ ผลไม้จะหล่นใส่หัว ไอ้นั่นไงลูกปอแปะปอแปะเรื่อยเลย ตรงข้างหน้าเรานี่เป็นอะไรคะ เอาล่ะน้องเพลง bye bye ก่อนเร็ว bye bye เราจะไปเที่ยวกันต่อไหมคะ bye bye ก่อน bye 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 ก่อน bye bye พี่บีมก่อนเร็ว bye bye เอ้า น้องเพลงทำไมกิฟหนูหายไปข้างนึง
อ้าว
ให้ตายเถอะ อ่ะพี่มินอ่ะปิดคลิปที่พี่มินเร็วปิดคลิปแล้วปิดคลิป
โอเคตอนนี้เราก็ต้องไปกันก่อนแล้วนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า